กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 13 มกราคม 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้าวันนี้กันนะครับ ภาพรวมทางเทคนิคนะฮะ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ โดยราคาได้สามารถที่จะทะลุแนวต้าน นะฮะ จากเส้น neckline ตรงนี้นะครับทำให้ ราคานะฮะมีแนวโน้มที่เป็นบวกขึ้นนะฮะ โดยราคา น่าจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณแนวต้านถัดไปก็คือ 1,256 เหรียญแล้วก็ 1,267 เหรียญ นะครับหากราคาขึ้นไปที่บริเวณหรือตำแหน่งดังกล่าวนะครับ ก็อาจจะต้อง ทยอยทำกำไรหรือปิดสถานะ ทำกำไร นะครับ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีสัญญาณที่เป็น double top นะฮะตรงบริเวณดังกล่าว นะตามภาพตรงนี้นะครับ นะเมื่อ ราคาขึ้นไปทดสอบที่บริเวณดังกล่าวนะครับ เนื่องจากว่า บริเวณดังกล่าวนั้นเคยมีแรงขายสะสม มาก่อนหน้านั้น นะเคยมีแรงเทขายสะสมมาก่อนหน้านั้น ดังนั้นตรง บริเวณดังกล่าวก็อาจจะมีแรงเทขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องฝั่งซื้อก็อาจจะต้อง ทยอยขายทำกำไรไปนะครับ หรืออาจจะ กลับมาเปลี่ยนมาเล่น position เปิด position ที่เป็นฝั่ง short เล่นจังหวะรอบสั้นๆก็พอได้นะครับ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ในเช้านี้เราก็ยังมองว่าราคาก็ยังอยู่ในช่วงการเด้ง rebound นะครับ เดี๋ยวเรากลับดูแนวรับแนวต้านประจำวัน แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,256 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,267 เหรียญ แนวต้านที่ 3 1,287 เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับแรกก็จะเป็น 1,230 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,218 เหรียญ แนวรับที่ 3 1,210 เหรียญนะครับ วันนี้ก็ต้องพิจารณาที่บริเวณแนวต้านเป็นสำคัญนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ